สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับ Lovely Day Channel อีกตามเคยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แนนสิพามาเฮ็ดสปาเกตตี้จ้า ผู้ใด อ่ามีลูกหรือว่าผู้ใดอยากกินสปาเกตตี้เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ยากจ้ะแนนสิพามาเฮ็ดมาเบิ่งเครื่องกันได้เลยจ้ะว่ามันมีหยังแน่เนาะจ้ะวัตถุดิบมีหยังแน่มาเบิ่งกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะจ้ะเนาะ กะสิมีขาดบ่ได้ล่ะเส้นสปาเกตตี้อันนี้แนนต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ชีสจ้ะ มื้อนี้อันนี้อ่าเนื้อจ้ะเนื้อบดมื้อนี้แนนสิเฮ็ดเนื้อบดนะจ้ะผู้ใดสิเฮ็ดหมูบดไก่บดได้ตามสบายเลยเด้อจ้ะอันนี้มื้อนี้เนื้อบด น้ำมันพืชจ้ะหอมหอมหั่นเตานะจ้ะหอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะจ้ะหั่นเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะจ้ะน้ำตาลทรายแนนจะบอนแนนบ่มีแนวใส่แหมน้ำตาลทรายด้วยจ้ะอันนี้สูตรของแนนโดยเฉพาะเลย ซอสนะจ้ะ บ่อยากบอกชื่อนะจ้ะเป็นเป็นเป็นซอสซอยซอส ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันนี้เกลือจ้า อันนี้ขาดบ่ได้เลยจ้ะเป็นสูตรแนนเองเลย แนนสิใส่อบเชยเลยจ้ะกินมันสิหอมหอมมากๆเลย ขาดบ่ได้นะจ้ะอัน แล้วก็พริกไทยจ้ะ กระเทียมสับจ้ะ ซอส อ่ามะเขือเทศจ้ะอันนี้สูตรเข้มข้นนะจ้ะอันนี้ซอสมะเขือเทศคือกันจ้ะ แต่สูตรนี้นะจะเป็นสูตรที่เข้มข้นแล้วก็เฮ็ดให้มีสีสันนะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะอ่า มาเริ่มเฮ็ดกันได้ โอเคจ้ากะมาเริ่มเฮ็ดกันเนาะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่จ้ะ น้ำมันใส่ รอให้มันร้อนนะจ๊ะเนาะ ของแนนกะน้ำมันก็สิใส่ประมาณนี้จ้า แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดหยังก็ได้ มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นจะเฮ็ดกินเฮ็ดกินเองบ่ต้องพิถีพิถันหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า อ่าน้ำมันของแนนกะร้อนแล้วนะจ๊ะเนาะกระทะร้อนแล้วเราถิ่มกระเทียมลงไปจากกระเทียมสับลงไปผัดก่อนเนาะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้จ้ะมันว่าแต่มันแซ่บเฮ็ดโลดเนาะ โอเคจ้ะบัดนี้กระเทียมกับเหลืองแล้วเนาะเฮาถิ่มหอมลงค่ะ ถิ่มหอมลงไปผัดน้ำกระเทียม เป็นหยังก็ผัดกระเทียมก่อนว่าติจ้ะ ผัดกระเทียมให้มันหอมให้มันเหลืองก่อนถ้าเฮาเอาใส่พร้อมกันนะจ้ะหอมกับกระเทียมกระเทียมมันบ่สุกแม่จ้ะมันมันบ่เหลืองแหม ลองเฮ็ด โอเคจ้าบัดนี้หอมแนนก็ได้ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ หอมแนนได้ที่แล้วแนนก็สิเอาเนื้อลงเลยจ้ะ ผัดใส่กันจ้ะ โอเคจ้า เนื้อของแนนก็ได้ที่แล้วเนาะ ผัดมาได้ที่แล้ว ต่อขั้นตอนต่อไปก็ ซอสมะเขือเทศจ้ะ ที่มันสูตรเข้มข้นนี่จ้ะ เพื่อที่จะให้สีสันมันสดใส สีสันมันเป็นตาแซ่บเนาะ ซอสตัวนี้ สุดยอดอีหลี บัดนี้ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็คนให้เฮาผัดเข้ากัน มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วจ้ะ บัดนี้ ก็ใส่มะเขือเทศจ้ะเอา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ มะเขือเทศที่แนนหั่นไว้เนาะ ใส่ลงไป โอเคจ้า บัดนี้เฮาผัด ให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็เบิ่งว่ามันโอเคแล้วเนาะ มะเขือเทศเฮานี่มันเออรู้สึกว่ามัน สุกหรือว่ามัน โอเค ในการ กินแล้วเนาะเฮาก็มาใส่ซอสมะเขือเทศจ้า ตัวนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้แนนซื้อสำเร็จมา มาใส่ ผู้ใดมักหน่อยใส่หน่อยเนาะจ้ะผู้ใดมักหลายใส่หลายแต่ว่าแฟนแฟนแนนมักค่ะ สูตรนี้แซ่บ นางมัก โอเคจ้า มันเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะมันเดือดแบบนี้แล้ว เฮาก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยจ้า อันนี้ใส่ไปเลยจ้าเติมไปเลยพริกไทยเนาะจ้ะเนาะพริกไทยป่นเนาะ เติมเบิดนี่เกลือป่นจ้า เกลือนิดหน่อยจ้ะเนาะ อันนี้อบเชยจ้านิดหน่อยเพื่อให้มันหอม อบเชยนิดนึงแล้วก็ ซอสที่แนนบอกอะจ้ะตัวนี้ แซ่บ เบิดโลด แล้วก็ น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำตาลประมาณประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า แล้วก็มาคนกันจ้ะคนเครื่อง ผู้ใดมักอ่าผู้ใดมักน้ำใส่น้ำอีกเด้อจ้ะถ้าผู้ใดว่ามันแห้งโพดใส่น้ำอีกเด้อจ้ะแต่ว่า แนนมักประมาณนี้จ้ะบ่มักน้ำ ให้มันเป็นจงลงมักอันหลายนะแม่ โอเคจ้ะมันก็เดือดปุ๊บปะปุ๊บปะแล้วนะ มันก็ได้ที่แล้ว ซอสอีหยังก็เข้าที่เครื่องก็โอเคเฮาซิมเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะแนนซิมเบิ่งแล้วเด้อจ้ะ แนนซิมเบิ่งแล้ว โซอีกก็ได้ มันแซ่บมันได้ที่แล้วจ้ะเฮาก็ถิ่มชีสลงนะจ้ะเนาะโรยชีส ผู้ใดมักชีสหน่อยใส่หน่อยผู้ใดมักชีสหลายใส่หลายผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะเจ้าของมักอีหลีนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าแฟนแนนน่ะมักชีสหลายๆ เบิ่งเบิ่งโตนางโลดก็ได้ <laughs> แล้วเราก็มาคนจ้ะคนชีส คนคนไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็พอนี่แล้วพอพอมันเราคนเรียบร้อยแล้วเราก็บ่ต้องรอให้มันว่า มันสิสุกบ่สุกดอกเราปิดปิดไฟไปเลยจ้ะปิดไฟแล้วเราคนไปเรื่อยๆ เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า สปาเก็ตตี้ซอสเฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะเฮ็ดบ่ยากลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ